รายการไอซ์ไซของเราวันนี้นะครับมีการทดลองสนุกๆมาให้น้องๆทางบ้านได้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับโดยวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษของผมนะครับก็คือ
สวัสดีค่ะ พี่เพื่อนค่ะ
พี่เพื่อนครับวันนี้นี่นะครับพี่เพื่อนมีอะไรมาแสดงให้น้องๆได้ดูล่ะครับ
ค่ะ วันนี้เป็นการทดลองที่ง่าย ๆ เลยนะคะ หาได้ที่ในครอบครัวที่เรามีนะคะแก้วส่งเสียง
เออ แก้วส่งเสียงไม่เห็นจะมีส่งเสียงอะไรเลยเนี่ยไม่เห็นมีเสียง้อะไรเลย
แก้ว โอ พี่มิกค่ะมันต้องมีการทดลองแล้วก็มีการปรับเติมอะไรเล็กน้อย
อ้าวไหนดูซิเป็นยังไงมันจะส่งเสียงได้ยังไงเนี่ย
แน่นอนค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ง่ายมากเลยหนึ่งแก้วกระดาษค่ะ
อืม
คลิปหนีบกระดาษแล้วก็หลอดค่ะ
ครับ
วิธีการเริ่มจากการที่เราหยิบแก้วมาใช่ไหมคะ
อืมเอามาทำอะไรกันบ้างเนี่ย
จากนั้นเจาะรูค่ะ ให้ขนาดพอกับหลอดที่จะเสียบเข้าไปได้
ครับ
แล้วก็ใส่คลิปเข้าไปแบบนี้นะคะเพื่อที่จะทำให้มันยึดได้ตอนที่เรา
ครับ อืม
เปิดออกมาอย่างนี้
โอเคเราเห็นเตรียมมาหลายแบบเลยอันนี้ก็คือเห็นเห็นทางนี้เนี่ยมีอยู่สามแบบ
ใช่ค่ะ
ขนาดแก้วไม่เท่ากันแต่ขนาดของหลอดเท่ากันหรือเปล่าครับโอเค
เท่ากันใช่ค่ะ คือถ้าถ้าสมมติว่าเพื่อนทำเลยมันคืออาจเวลารูดเนี่ยมันก็มีแรงใช่ค่ะ
โอเคไม่มีเสียงอืม
แล้วก็อาจจะใช้น้ำเป็นตัวช่วยนะคะ
จุ่มน้ำนิดหนึ่งโอเค
อ้าว
เฮ้ย
แน่นอน
เฮ้ย เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว
ได้ยินเสียงแล้ว อันนี้คือแก้วส่งเสียงแต่ประเด็นมีมากกว่านั้นค่ะ
เหรอ
เสียงเนี่ยเราก็รู้ว่ามีทั้งเสียงสูงเสียงต่ำถูกไหมคะ
เออมันแปลกๆดีเนาะ ใช่
ได้ได้ได้ค่ะ
ขอลองขอลองได้ป่ะ
ได้ได้
อันนี้เมื่อกี้เราบอกว่าหลอดเท่ากันแต่ขนาดแก้วไม่เท่ากันนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คือใหญ่กว่านะคะ
อ่าโอเคเดี๋ยวลองดูสิ
อ่าเสียงเป็นอย่างนี้
เฮ้ย
อันนี้มันดูมันดูแบบซอฟต์มันดูแบบ
มันดูจะนุ่มกว่ามันจะทุ้มกว่านิดหนึ่ง
นุ่มกว่าไหมใช่ค่ะอันนี้จะดูใช่อันนี้ทุ้มกว่าอันนี้จะดูแหลมแป๊ดนิดนึงเป็นเป็ด
ใช่ไหม แล้วแบบนู้นนะ
เป็นเป็ดกวนถูก
แล้วแบบนู้นน่ะ
อันนี้อ่ะเดี๋ยวลองดู
เออมันส่งเสียงได้จริงๆด้วยนะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะแบบจะแบบเล็กลงไปอีก
นะโอเค
ใช่ค่ะค่ะ
โอเคคราวนี้เราก็มาทำงานทดลองดูเมื่อกี้บอกว่าหลอดเท่ากันแต่แก้ว
อันนี้เท่ากัน
แก้วไม่เท่ากันตอนนี้เราแบบแก้วเท่ากันแล้วก็หลอดไม่เท่ากันดีไหม
โอเค
อืมนี่พี่ก็เตรียมมาแล้วนี่นะครับมีแก้วอยู่สามเห็นไหมแก้วมันเท่ากันแต่หลอดไม่เท่ากัน
เอาลองดูว่าเป็นยังไง อันนี้คือแก้วเท่ากันหมดเลย โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเพื่อนนะครับลองดูสิครับว่าอันนี้ก็คือแบบหลอดที่ยาวที่สุด
นะเริ่ม ค่ะ ค่ะ
โอเค
นะ นี่ด้วย
แรงกว่านั้นใช่ไหมอ่ะแล้วอันนี้ล่ะอันนี้เดี๋ยวพี่ลองทำงานทดลองแบบสองนะครับ
ใช่ค่ะ แหลมมาก และอันนี้คือขนาดที่มันเล็กลงมา
อันนี้จะทุ้มกว่าอีกหน่อย
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยได้ยินเลยนะคะ
อันสุดท้ายนะเดี๋ยวลองดูอันนี้คือแบบแบบสามก็คือสั้นที่สุดนะครับ
ค่ะ สั้น
หลอดสั้นที่สุด มันก็จะทุ้มกว่าได้ยินเหืมือนกันทั้งสามนะน้องๆสามารถที่จะเอานี้นะไปเชียร์ฟุตบอลแล้วก็ทำเองเนี่ยแล้วก็เอาแก้วแค่นี้ไปเลยก็
อ ม ไม่ต้อง
เห็นไหม
<laughs> พอพอแล้วค่ะทราบทราบค่ะทราบ
สาเหตุที่แก้วเกิดเสียงได้เป็นเพราะว่าเมื่อเรารูดนิ้วที่หลอดหลอดจะเกิดการสั่นสะเทือนทำให้เกิดคลื่นเสียงโดยมีแก้วซึ่งมีช่องว่างตรงกลางทำหน้าที่ขยายเสียงให้ดังก้องมากขึ้นและจากการที่คลื่นเสียงกระทบผนังแก้วแล้วก็สะท้อนกลับไปมาจะทำให้เสียงดังอยู่นานขึ้นด้วยครับ
จากการทดลองทำให้เรารู้ว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนเกิดเป็นคลื่นเสียงแล้วเดินทางเข้าสู่หูของเราทำให้เราได้ยินเสียงต่างๆค่ะ
อืมนั่นน่ะสินั่นเป็นเพราะว่าวันนี้พี่ก็ได้ยินเสียงอันสดใสนะครับของพี่เพื่อนนะครับก็ต้องขอบคุณพี่เพื่อนที่มาให้ความรู้สำหรับน้องๆในวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ